โอเคครับ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ใน Roblox Map sol's RNG นะครับ อ่ะ แบบนี้ก็จะเป็นแนวแบบที่ประมาณว่าเอาดวงเราไปเสี่ยงนะครับสู่หาเอฟเฟกต์ต่างๆ บนหัวเราที่ผมมีอยู่ตอนเนี้ย ก็ประมาณว่าหนึ่งในสองพันนะครับ โอกาสออกครับ ของคนนี้ก็ประมาณว่ายังไงดะหนึ่งในสี่พันนะครับ <coughs> แล้วก็คนนี้ก็หนึ่งในสามหมื่นครับ โอ้โห สุดยอด คนนี้ก็โอ้โหหนึ่งในหกหมื่นเก้าพันเยี่ยมเลย ยอดจัด อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวขอสำรวจสิ่งต่างๆก่อน อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้จะเป็นการคราฟอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวไว้ที่หลังนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นยังไงเนี่ย ของเหรอ ช่างมันครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบต่างๆที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับ เนี่ยที่ผมมีสูงสุดอยู่ตัวนี้นะครับ ก็เป็นไอตัวนี้เลยนะครับหนึ่งในสองพันนะครับ โอเค แล้วก็กระเป๋าอะไรเนี่ยช่างมันนะครับ What คอย What เออ ช่างมันแล้วกันนะ อันนี้ก็จะเป็น achievement นะครับ เออ ช่างมันครับ กดรับอะไรไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็น quest นะครับ quest วิธีการรับนะครับ ก็มารับจากตัวนี้ครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยครับ โอเค ก็ไปเข้าเนื้อหาเกมกันสุ่ม reroll กันเลยนะครับ นี่ครับ reroll ก็กดด้านล่างแบบนี้เลยนะครับ อ่ะนี่ครับ กด reroll แบบนี้ไปเรื่อยๆ มันก็จะเกลือๆหน่อยนะ โคตรเกลือต้อง reroll แบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็ต้องทนทนเกลือไปนะฮะเอ้ยบอกเลยว่ามีแต่เกลือฮะ กว่าจะได้เอฟเฟกต์อะไรดีๆ ต้องนั่ง reroll ทั้งวันน่ะ บอกเลย เดี๋ยว reroll โอ้โห come on อุ๊ยหนึ่งเลยห้าร้อยว่ะ แต่มันยังน้อยกว่าที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับ ขอไม่เก็บ come on อืม อืม Common อีกแล้ว โอเค ดีนะมันยังเปลี่ยนบ้างอะไม่ใช่ common อย่างเดียว โอ้ย common อีกแล้ว โอ้ยมันวนกลับไปอีกแล้วโอ้ เฮ้ย โอ้โห เกิน เออแต่แบบช่วงที่เราสุ่มแรกๆมันอาจจะเกลือๆหน่อยนะครับ ก็แบบไม่ต้องเป็นอะไรหรอกนะครับ เพราะว่ามันก็ปกติของเกมนี้แหละ ถ้าอยากได้อะไรดีๆก็ต้องทนสุ่มไปเรื่อยๆนะฮะ แต่แบบนี้เหมือนจะมี game pass อยู่ปะ auto โลอ auto reroll นะครับ โห มันก็จะเกลือๆเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย พี่พี่โอกาสออกเท่าไหร่อ่ะ เอาพี่ พี่ ผมอยาก ผมแค่อยากดูว่ามันออกเท่าไหร่พี่พี่พี่เอา ช่างมันนะครับ โอ้โห หนึ่งในสามร้อยห้าสิบ แม่ โอ้โหหนึ่งในหนึ่งล้านว่ะ แต่ละคนนี่แบบเวอร์ทั้งนั้นอ่ะ แต่ผมเนี่ย อะไรเวอร์มั่งเนี่ย หนึ่งในสองพัน เอ้า ไป ก็นึกจะว่าแบบ จะออกอะไรดีๆมาให้ ดูดิ เกิดอีกแล้ว โอ้โห บางทีก็แบบ เฮ้ย เฮ้ย ใครได้แล้ววะน่ะ เออ <laughs> ช่างมันแล้วกันนะครับ ไม่รู้เลยใครได้ โอมเปลี่ยนบ้างได้ไหมเนี่ย มันทำไมวนแต่อันเดิมๆวะเนี่ย โอ้โห ขอร้องพี่ เอ้ย อ่ะ คูณสองต้องได้ปะ โอ้โห uncommon โธ่ เอา ได้ไหมได้ไหม มันต้องมีสักช่วงหนึ่งในคลิปเอ้ยอะไรผ่านหน้าวะ <laughs> โอ้ เกิน อยากได้อย่างอื่นอะ ที่แบบเยอะกว่าที่ผมมีอยู่ตอนเนี้ย อืม อือหือคัมมอน เอา คลิปไป เฮ้ยคอยเก็บ โอเค โอ้โหอันคัมมอน <coughs> คัมมอนไปเออเข้าไปเอาเข้าไป หลายรอบแล้ว อืม ตอนเนี้ยเดินสูบไปจะทุกที่ละยังไม่ได้อะไรดีๆเลย เฮ้ย กระป๋องลักกี้ รู้สึกว่ามันเกลือๆครับเดี๋ยวขอเปิดกระเป๋าก่อน แล้วก็ บูทไป โอเคบูทละ หวังว่าจะได้อะไรดีๆนะ มาคูณสองไปด้วยเนี่ย เอาอีกแล้ว เดี๋ยวอุตส่าห์กดบูทโชคเลยนะน่ะ โอ้โห มา รีโหลดตรงนี้เนี่ยแหละ เดี๋ยวนี้จะได้อะไรดีๆแบบโอ้ ว่าละ ว่าแล้ว ไปเดินสุ่มต่อ อือหือ เฮ้ย เฮ้ย ก็ดู ก็ดู เอา เอามาทำไม เอามาทำไม หวังอยู่นะเดียวว่าดึงมันจะดึงว่ามันจะมากกว่าสองพัน โอ้ย แล้วตะกี้ก็กลายเป็นลิงไปเลย เอาเฮ้ยโดนหลอก เพื่อ พี่ นึกว่าจะมาแบบระดับห้าพันหกพันเลยเหี้ยที่ไหนได้หนึ่งพัน คนดูโอ้ โอ้ เพื่อ เออช่างมันช่างมันครับเราสืบหาอันใหม่ได้นะครับ ตะกี้ก็ลุ้นเลยอ่ะโอ้ ลุ้นแทบตาย โธ่ จะเป็นอย่างที่เราคิดซะอีกนะเนี่ย ไม่เป็นไรครับเรารีโหลดได้เรื่อยๆฮะ โอ้โห เนี่ย โอ้โห เกิน อยากได้มากอ่ะอันใหม่อ่ะ แม่ ไม่ให้กันเลยนะนะบ่าวเนี่ย <laughs> เกลือจัด อ่าโอเคคนดูก็ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ไปก่อนนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์แบบไว้ให้ใต้คลิปนะครับส่วนแบบนี้นะครับมีอีกคลิปหน้าแน่นอนนะครับก็อ่ะขอจบตอนนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ไปแล้วครับสวัสดีครับบาย